ครับเป็นนายนอกแล้วกัน
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ
เออ นี่เลยครับเออมาทางผมมาลงทะเบียนกันครับมาลงทะเบียนกันครับ
ตอนนี้ก็ นี่ครับ ได้ลื้อสาดออกแถบนึงแล้วครับ
เตียงเตียงครับเจ้าของคนคุณมาดีแล้ว
ด้านหน้าครับ อันนี้ก็ได้ลื้อด้วยครับพี่น้องนี่
เจ้าของที่คนได้เตียงแล้ว
นี่ครับ นี่ขอบไปที่ไงครับ
ขึ้นมามาลงทะเบียนในแน่ครับมาลงทะเบียนในแน่
ขอบฟอหน้าก็จะโน่นครับประมาณ สาดเขียวๆนะครับ
เออขึ้นมาครับขึ้นมา
ได้ลื้อสาดออกตั้งไว้ที่แน่นอนครับ
เออ เออนั่นมาครับแม่ว่าครับ เออมาลงทะเบียนในแน่ครับมาลงทะเบียนในแน่
นี่ครับเร็วบานฝ่าผ้าครับเรียบร้อยไว้แล้วครับ โอ้ผลรัดตึงเลยครับ
เออได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับ เออก็มามาคะแนนมาอ้างกันครับพี่น้อง เออกรรมการของคนที่เอาคนที่หาให้พี่น้องของเฮา เออก็ต้องตก
ตัดรถถ่ายแล้วครับแป๊บเดียวครับ
ตกอกตกใจพี่น้อง เออ ได้แน่นอนครับได้แน่นอนเออเพราะว่าประกาศออกอากาศแล้วเรียบร้อยแล้ว
อันนี้สถานที่มื้อนี้
ครับลงวันที่ยี่สิบแปดเออเพิ่นก็ลงทะเบียนไปแล้วครับเออคนที่ไม่เตรียม
โอ้ ค่อนข้างจำกัดครับ นี่ก็ แอล อี ดี ก็ลงไปแล้วครับ
ลงทะเบียนไปแล้วครับเออกรรมการเพิ่นพาไปเอาครับเออกับยุบ้านไปเอารถกับความแถวเด้อเพราะว่ากรรมการบ่มีเวลาเออยากยากแต่ป่า
ลงจอแอล อี ดี ไปแล้ว บอสบอส
ยากหลายครับ
บอสบักตานี่หมาบอส
กรรมการเพิ่นก็ได้เออเชิญครับเชิญ
บอส
พี่น้องของเฮาเออลังไหลมาครับมามามาครับมา
พี่น้อง ดูโคกตันเลยครับ
เออ มาจกไหจกไหครับจกไหครับพี่น้องของเฮาเออ เชิญครับเชิญ เออ พญานาคอยู่แก่ใดทั้งไหนเนาะพญานาเออเออมาครับมา
งานเข้าลงของแล้วออกไปจอดข้างนอกครับ
เออเชิญครับเชิญพี่น้องทางใดทางไกลมาทำบุญน้ำกันครับเพราะว่าบ้านใกล้บ้านไกล เนื้อเล่นใกล้ครับเออพญาเทศฝากข้อมาตอนเจ้าเด้อพญานาเด้อ เออ
ลงของแล้วก็จะเอาล้อรถออกไปจอดข้างนอกนะครับเพราะว่า
งาม
ด้านในนี่ครับแคบครับ พื้นที่จำกัดนะครับ แย่งแย่ง
เชิญครับเชิญพี่น้อง
ก็ไปว่ะ มนมามนมา โอ้เอาไปน้องน้องข้าเมืองนางล่ำครับ ครับ ให้ไปน้องเมืองนางล่ำไปน้อง ออกทางไหนจัง ออกทางไหน เดี๋ยวบอกว่าแหละ ฮะ ฟังกันไหมขอมาของนี่อยู่ ขอมาของนี่อยู่ เออของมาไหนน่ะ ขอมาไหม ว่าสีเราเดือดแล้วน้องนี่ตัวมันสิ นะ ขอบ้านขอท่านนี่ออกไม่ออกว่าเลย สวัสดีครับพี่น้องเนี่ยครับไปเมืองนางรำครับ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นลูกชิ้นโรงทานครับพี่น้อง น่าจะเป็นลูกชิ้นโรงทานนะครับ เด็ดไรครับ เป็นลูกชิ้นโรงทาน นี่จะเป็นนางรำบุญนะครับ วัดแจ้งศรีบุญเรืองนะครับ น้องกุมภาวาปี อันนี้ไม่เป็นบุญพระเวทครับ นี่นางรำเสร็จก็มา นี่เลยพี่น้อง นางรำเป็นเฮ็ดแจกครับต้องพลาดครับ ต้องพลาดลูกชิ้น ค่ำนี้มีสาวน้อยด้วยนะครับพี่น้อง จบลงไปแล้วครับสำหรับการแสดง นางรำครับ นางรำมีแต่สาวๆครับพี่น้องสาวสาวเลี้ยหน่อยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง
เออพี่น้องเฮาเฮ็ดจากผ่อนจากล่ำแล้วเรียบร้อย
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เออคู่ความยี่สิบบาทมาจกให้เด้อครับเด้อ
กดติดตามให้นะครับพี่น้อง
เออทุกคู่ทุกคนมาทำบุญนำกันครับ
นี่นะครับ
เออ
เวทีเขาไกลแล้วเหรอครับ
มาทำบุญนำกันพี่น้องของเฮา
ใกล้แล้วนะครับ
เออ เบิ่งการผ่อนการล่ำแล้วเรียบร้อยครับนี่ถ้าผู้จบจบงามงามพี่น้องก็ได้ครับ เออเชิญครับเชิญคู่ปองยี่สิบบาท ได้แล้วพอต้องไปทั้งใดแล้วมาจกให้กันมือนี้ครับพี่น้องของเฮา เออ
โรงทาน
เบิ่งให้ดีเด้อเบิ่งให้ดีเบิ่งคักๆเด้อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ
เออย่ามจัดของ จัดของให้เพื่อนมันยังก็อยู่บ่ผิดพลาด
สำหรับคลิปนี้ ที่สำคัญลืมไปว่าใดครับ
ครับพี่น้องของเฮา เออ เชิญครับเชิญพี่น้อง
อย่าลืมติดตามกดให้กำลังใจช่องหน่อยนะครับพี่น้อง
เออแพ้วเผาเพิ่นก็หิวน้ำก็เป็นครับเออแพ้วเผาเพิ่นหิวน้ำโอ้ได้ทุ่งมาไปซักหัวเจ้าของ
ขอบคุณครับ
ไปขังผัวมึง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เออครับผู้เย็นมาไปหาปลา อ๋อพ่อไปยังครับพ่อไปยังพี่น้องของเฮาเที่ยวกันเล่นดอก ร่องใจเจ้าเบิ้งมันได้เย็นจังน้ำหรือจึงหอนบาดังไฟครับ พี่น้องของเฮา ใจประสงค์ตรงต่างเก่งก็ได้ซื้อ